รีวิวเครื่องเล่นเทปนอนนะครับยี่ห้อโตชิบ้านะครับตัวนี้เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้ทุกรุ่นหัวกลมนะครับเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยเป็นโมเดล KT-205 นะครับ Made in Japan นะครับ ตัวเครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลาแจ้งตำหนิก็คือฝาปิดหลังถ่านไม่มีนะครับใช้ถ่านได้ปกตินะครับใช้ถ่านได้ปกติ ใส่ถ่านแล้วไม่มีหลุดนะฮะทดสอบเรียบร้อยใช้ถ่านเบอร์ C 4ก้อนใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้นะครับเป็นไฟบ้านเรานะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเราซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เริ่มต้นก็เสียบไฟใส่ไฟที่แถมให้นะฮะ แจ้งตำหนิอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีฝาปิด ตรงนี้นะฮะฝาปิดเทปนะครับ แต่ทุกอย่างใช้งานได้เต็มระบบนะครับมีสาย ด้านล่างจะมีช่อง Line in Monitor นะเสียบออกปกตินะครับช่องไมค์ใช้ได้ปกตินะฮะ สามารถหิ้วได้อย่างนี้นะครับสามารถดันเข้าดันออกได้นะครับสำหรับสาย ตัวดันนะฮะ กอซ้ายกับขวาเต็มระบบนะครับในกอซ้ายนะสถานะไฟติดครบนะครับ มีช่องไมค์ในตัวนะครับ เครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับตัวนี้ขายตามสภาพเลยนะครับแต่ใช้งานได้เต็มระบบนะเล่นแบบเปิดได้เลย
知らない
ลำโพงในตัวนะฮะ
瞳閉じれば浮かぶ笑顔、私は恋しい帰らぬパパが小さくともこの幸
กอซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับสายพานใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้งานได้เลยนะฮะ
お嫁に行くの。
ใช้ถ่านก็ได้นะครับ ถ่านเบอร์ C 4ก้อนนะครับ เสียงดีนะครับเสียงดี กอซ้ายกับขวาเต็มระบบเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยลำโพงในตัวนะครับ
瞳閉じれば夕焼け雲よ。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ